สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังแต่งหน้าค่ะ โอ้ย เข้าปาก <laughs> เขาดังกำลังสีเบา
เอาบอกก่อน
วันนี้งานอยู่ที่ฉะเชิงเทราค่ะ
เออบอกถือ
ถึกแล้ว วันนี้เป็นงานอะไรคะพี่ชา
บ่บอกครับ
อ๋อ งานไม่บอกนะคะ เราพาทุกคนมาแต่งหน้า อย่าเบิ่งตอนนี้เด้อพี่น้อง มันคือจังลิง
เอา
คือจังเอาแป้งมาโบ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 ไว้ ลินสงกรานต์
ใกล้สิฮอดสงกรานต์แล้วเนาะ
อืม ก็เลยแต่งธีมสงกรานต์
เราก็เลยแต่งคือสงกรานต์
บ่ได้แต่งเป็นอันนางอีหยังก่อ นางสงกรานต์ดิ
แต่งเป็นหยัง
แต่งเป็นอัน <laughs> อันเขาเอามาปาหน้ากันนะแม่
ดินสอพอง
เออ แต่งเป็นดินสอพอง
เอออาชาแนล
อีหลีเนิร์กอาชาแนลอีหลีตัวนี้
ไปเป็นหลุมเป็นบ่อ
ตอนนี้กำลังลงแป้งนะคะ ลงแป้งเสร็จแล้วเห็นอย่างตัวข้างในสิ
ที่คนตาก็คือแล้วเลย
โอ้ย อ๋อ แสดงว่าช่างจะชมว่าเราสวยอยู่แล้วค่ะ ก็เลยไม่ต้องแต่งอะไร
ผู้ใดบอก
<laughs> ขัดใจแห้งเหรอ ขัดใจมากแต่พูดไม่ได้ เอ๊ะของนี้คือห่อนแท้
ม่วนอยู่
เอาลงแป้งแล้วมาใส่คอนซีลเลอร์ไหม
ได้เบิดแล้วแต่ฟีล
พี่ แต่งหน้าลุคแล้วแต่ฟิลช่าง เสียงหัวสิบ่ดังปานหยังบ่ได้คลิป
เอาไปดูสิ
มีแต่เสียงหัว หัวดังครับ
เสียงเนาะ เลิกอาชา
พี่ชาแต่งหน้ายัง
ไม่แล้วเลย
แต่งแล้วบ่
ได้ซ้ำนี่ล่ะ
<laughs> บ่แม่นหมายถึงว่าคือบ่เห็นท่าปากท่าหยัง
ก็นี่เลย
กินทอดไข่มา
เอาปากไปจุ่มน้ำมันมาเลยมันยากยาก
เออกินทอดไข่แหละหัวก็แล้ว ตอนนี้กำลังติดขนตาค่ะ ทาตาแล้วแล้วเหลือแต่เขียนคิ้ว ก็เสร็จเลย ไม่นะ
ตา
ไม่นะ
ขนตางัว
เอาเว้าอยู่นี่ว่าหนูเป็นงัวบ่นี่
บ่แม่นเอาเจ้าบ่เคยเห็นขนตางัวบ่
เคยแล้วเนาะติดสองชั้นตอนเป็นหมอลำ
ขนตางัวมันก็สิหนาๆยาวๆ
เว้าก็บ่ได้บาดนี้ย้านคน เอ๊ะ นั่น
มันเหี่ยติ เอา
แสบตา
กาวถือมันว่า ข้างหลัง
เออเอา ตีตาใส่กล้องพร้อม
กับตีตัว
เดี๋ยวมันบ่ติด
ใจแลม ตอนเช้าๆอิหยังคือหัว
คันเป็นจั่งซี้ไปลงกันเขาเจ้าสิแคปไปแกล้งเดะนี่
ขั้นนั้น ก็บอกว่าให้เขียนคิ้วซะก่อนจั่งทายบ่ได้ตีตา มันบ่เป็นตาเบิ่ง
เอา อย่าไปค่ะ อย่าฝ่าเป็นอย่างเด้อ
จะมาไม่ ก็ตาลายแค่จังปัดเนาะเอาเขียนคิ้ว
อย่าฝ่าเป็นอย่างเด้อ
หัว
ทุ่งเท่าถึงว่าสดใส
บาดแรง แรงปานนี้ไปเกิดเป็นบั้งไฟก็ได้
เอา นั่น ตัวขี้ดังแล้วมาตัวหนาลูกค้าปะนี้ โอ้
ย่านแต่ของตรวจใช้มูนั่นน่ะ หัวไหล
เปื้อนหมด
ในเรื่อง ตอนเศร้าๆ
อยากหัวแต่ว่ามัน สิติด บอกเขาไปว่าไม่เขียนคิ้วอยู่
ก็เขียนคิ้วลูกนี้ ยามใดก็บ่รู้ตัว
ก็บ่รู้ตัว อันนี้ แม่แม่เพิ่นนั่นต้องการความเรียลลิตีเนาะเพิ่นก็อยากเบิ่งความเรียลเพิ่นก็เลยได้เบิ่งผีบ้าซ้ำบัดนี้ นี่ล่ะเรียลลิตีค่ะ
สามีแต่พี่บ่ายเหมือนกัน
คืออยากลองก็ลองขึ้นมานะ ตอนนี้กำลังเขียนคิ้วนะคะ ลงฝุ่นคิ้ว
เขียนห่วงคุ
<laughs> อิหยังก่อ
ห่วงคุ ห่วงคุแหม่
คือหยัง
เอา
ห้องครูคือหยัง
เธอรู้จักกับคุบ่คั่นน่ะ
อืม
กะที่มันเป็นห่วงแนวจับ
อ๋ออันนี้แนวจับ ห้องครู คือจังผีดาดานทางบ้านสัตว์อื่นว่าไหนก่อ
ผีอ๋อ
ผีอ๋อฮอ ผีในหัน
เอาผีโครงกระดูกบ้านพระเจ้าเรียกว่าอะไร
ผีผีโครงกระดูกบ้านแม่แม่เรียกว่าอะไร
บ้านข่อยเอิ้นผีออฮอ
เออ บ้านนวลผีดาดาผีอ๋อ
มันมีดอกผีดาดามันจะใส่
บอก
มันจะผีออกฮอนล่ะ
บอกยังไงก็อยากหัวเออเกียบลืมหน้าเนี่ยไส้กาวอีกแล้ว
กะสร้างมือนี้สิใส่กาว
ไส้กาวอีกแล้วมันเซตออกยากกว่านี้
ส่งท้ายวันหยุด
โอเค ใส่หลายๆซะละบัดนี้
บ่หลายเดะล่ะก็บ่หมดหลอดเดะล่ะ
อ๋อ ป้าสดใส่เหมือนใส่ซ้ำนี่ก็ยังเซตออกยาก อันนี้คือกาวติดขนตานะคะไม่ใช่กาวตาช้าง
วันหลังจะเอากาวตาช้างนะครับ
ขนคิ้วออกมา คิ้วโล้นวันนี้
ว่าก็เลยกลายเป็นคิวอาถรรพ์
มันจะเป็นแบบไร
คิวถาวร
หัวโลกพ่อคิ้วยังโลกอีก
เนิร์กอาร์ชาแนล
แม่แม่เราบอกว่า ทำไมลูกอันไม่เปลี่ยนสีผมเป็นอันสีน้ำตาลกับสีดำค่ะ ไปย้อมสีน้ำตาลแล้วมันก็ขึ้นมาเป็นสีนี้คือเก่า
นี่คือเก้า
มันฟอกไปแล้วนะคะ นะคะ
นะคะ
เออ มันฟอกไปแล้วแล้วบัดนี้ <coughs> ไปลงไปลงสีน้ำตาลมันก็ขึ้นมาเป็นสีนี้คือเก่า แต่ว่ายอมอีกบ่ได้แล้วตอนนี้ สภาพผมบ่ได้แฮง
เพราะว่าผม
ผมอยากเสียค่ะ
กลายเป็นผมเสียถาวรนะครับ
ผมคือไม้ฟอยเนี่ยค่ะ ตอนนี้สีผมก็คือ
ก็เลยมีคนถามมาไปทำผมเสียถาวรร้านไหน เฮ็ดผมเสียถาวรร้านไหน
เขามีแต่ ยืดผมถาวรเออ
เย็ดผมถาวร
อันนี้ ไปทำผมเสียถาวร
ผมเสียถาวร
หน่อยอ่ะ
ยายแรม
ตอนนี้กำลังทำอะไรคะ เขาเอ่ยยัง
ทำท่าวาดขนคิ้วใส่หาง
วาดขนคิ้ว เอาคือมีดแบบสิมีดก็มีดไปเลย
เขียนใต้
ตอนนี้กำลัง ทำผมค่ะไดผมก่อนบอกเสียงไหนได้ไหม <laughs> จะสิฟังเสียงไผดี ใครใส่หูฟังลดเสียงด้วยนะคะ ซ้ำนี่บ่
ได้ ได้
ทาปากมาแล้วจังเจีย เอาอันนี้ตัวแล้วก็เอาอันนึงตัวเอาอันนึงตัวเอาอันนึงตัว เละบ่นี่ลบออกท่าไหม วันนี้เราปล่อยผมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเหนียวไหม สุดกับแขนยาวบรรยากาศกับฮ้อน
เหนียวร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องมา
ต้องเพิ่มพัดลมมันแบบพัดลมบ้านไหมกลมๆใหญ่ๆเอามาโทใส่สองข้าง
รอ เออใส่ใส่
โอ๊ะ
เฮ้ย
บอลลูนบอลลูนบ่มีการลูน กลอสซี่ นั่น
ต้นไม้ของพ่อ
โอ้
อืม
ยี่ผมบ่อยค่ะ โอเค
เอาละ เอาสมอเรามาหัวเป็นตุ่ม
อืม แต่ว่ายี่กับตุน
เนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แต่งหน้าทำผมแล้วก็ใส่สุดเรียบร้อยแล้ว นะคะ ตอนนี้กำลังมาที่งาน นะคะ เดี๋ยวยังไงเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ด้วยค่ะ